สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วสำหรับ Ibanez Vlog ตอนที่ 5 เป็นใครไปไม่ได้ ตอนนี้จริงๆ เพื่อนๆ รอคอยมาหลายๆคนนะ ที่จะให้ผมพูดถึงศิลปินคนนี้ ก็คือ Andy Timmons เพราะว่าตัวศิลปินคนนี้เองไม่ใช่แต่ตัวเขากีตาร์เขาก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากๆ เอาแบบกระชับ เข้าเรื่องแบบเร็วๆเลยทำให้เพื่อนๆรู้จัก Andy Timmons และต้องกีตาร์ของเขาไวๆ ผมจะขอเปิดที่วง Danger Danger เพราะว่าตัวจริงประวัติของเขานะคร่าวๆเพื่อนๆหานะไม่ยากแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะนำเสนอทางเดินของเขาที่น่าสนใจบนเส้นทาง Ibanez กับตัวศิลปินคนนี้ Danger Danger เป็นศิลปินเป็นวงดนตรี แนวฮาร์ดร็อก แนวที่เรียกว่า กำลังจะแจ้งเกิดในยุค 90 ปลาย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 อ่ะครับปลาย88 89เนี่ยเขาเริ่มมีผลงานมีซิงเกิลที่เริ่มออกสู่สายตาแล้ว แต่ว่าตัววงเองเนี่ยกลับประสบปัญหา การไม่ลงตัวของสมาชิกในวง นั่นก็คือมือกีตาร์ของเขาเนี่ยออกไปแล้วก็ทำให้ตำแหน่งตรงนี้ว่างลง แต่ตัววงเนี่ยกำลังจะออกเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ทำให้เดือดร้อน ตัวผู้จัดการวง ที่จะต้องเร่งหามือกีตาร์เข้ามาทดแทนวง เพื่อให้วงเนี่ย พร้อมที่จะออกอัลบั้มออกจากทัวร์คอนเสิร์ต แต่ว่าตอนนั้นเองอ่ะในยุค8ปี 88 89เนี่ยกระแส Guitar Hero เนี่ยค่อนข้างจะมาแรง ฝั่ง Ibanez เนี่ย เวทีเริ่มร้อนแรงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ของสตีฟ ไว การโชว์ของโจซาเทียนี่ในเริ่มมีแล้วนะ รวมถึงพอลกิลเบิร์ตก็เริ่มมาในยุคนั้นแล้ว ทำให้เป็นโจทย์ยากเลยที่จะสร้างวง ฮาร์ดร็อกวงร็อกที่น่าสนใจ โดยที่ขาดแม่เหล็ก เป็นมือกีตาร์เก่งๆไม่ได้ฉะนั้นตัวผู้จัดการวงของเขาเนี่ยชื่อว่า Bundy Blast คนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นผู้จัดการวงดูแลศิลปิน และก็เป็น คนออกแบบให้กับ ดูแลผลิตภัณฑ์กีตาร์ของบริษัทคราเมอร์ด้วย คนนี้เขาไปเสาะหาศิลปินที่จะเข้ามาทดแทนมือกีตาร์ของวง Danger อยู่สักพักหนึ่ง จนในที่สุดเขาก็ไปได้เทป ของมือกีตาร์คนหนึ่ง ชื่อว่า Andy Timmons ทันทีที่เขาฟังการเล่นของ Andy Timmons เสร็จ เขาก็เกิดสนใจ แล้วก็ ติดต่อให้ Andy Timmons เข้าไปลองออดิชั่นดู สรุปว่าก็คือทางวงตกลง เพราะว่าเห็นความต้องการว่าด้วยฝีไม้ลายมือของ Andy Timmons เนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วก็น่าสนใจ Andy Timmons ก็เลยได้เข้าไปอัดเพลงให้กับ วง Danger Danger แล้วก็เข้าร่วมกับวงได้ออกทัวร์ กับวง Danger ซึ่งประเด็นก็คือวง Danger เนี่ยพอเริ่มมีชื่อเสียงเสร็จก็ได้กลายไปเล่นเป็นวงเปิดให้ศิลปินระดับโลกไม่ว่าจะเป็นวง Kiss วง Alice Cooper ได้ร่วมออกทัวร์ทำให้ตัววงตัวศิลปินรวมถึงตัว Andy Timmons เป็นที่รู้จัก อย่างกว้างขวางแบบรวดเร็ว ทีนี้หลังจากที่เข้าไปร่วมกับวง Danger Dancer เสร็จแล้วนอกเหนือจากเขารับหน้าที่เป็นมือกีตาร์ในวง ก็ยังมีโอกาสได้ร่วมแจมกับโปรเจกต์ดนตรีของค่ายอื่นของศิลปินคนอื่นที่เป็นแนวหน้าในยุค 90 ดังๆไม่ว่าจะเป็นร่วมแจมกับสตีฟมอส เอริกจอห์นสัน ตัวสตีฟไวโจซาทิกนี่พอลกิเบิร์ตหรือแม้แต่เลบบีด จะเห็นว่าหลายๆคนที่เขาไปร่วมแจมนะใช้กีตาร์ Ibanez ผมจะบอกว่าตอนนั้น Andy Timmons ใช้กีตาร์ Kramer แล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ของผู้จัดการที่ชักชวนเขาเข้าไปเล่นดนตรีวงนั้นก็เลยทำให้เขาเหมือนกับใช้ Kramer ตามผู้จัดการที่ชักชวนเขาด้วยแต่พอได้แจมกับศิลปินหลายๆคนที่เป็น Ibanez ทำให้เขาเกิดความสนใจแล้วมันก็เป็นช่องที่เขาเริ่มเปิดใจให้กับ Ibanez อย่างไม่ยาก ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย Andy Timmons เนี่ยมาปรากฏตัวในสื่อของ Ibanez เนี่ยตั้งแต่ปี 92 แปลว่าเขาอยู่กับวง Danger แล้วก็เริ่มเล่นทัวร์เพียงไม่เวลาใช้เวลาไม่นานอ่ะ 2-3 ปีก็เริ่มรู้จัก Ibanez แล้วก็เริ่มเปิดใจให้กับกีตาร์ Ibanez แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะอยู่ในสื่อของ Ibanez ในลายผลิตของ คือเป็นโปรโมทของตัว Ibanez USA จะมาเริ่มส่อแววว่าจะมี signature กับ Ibanez จริงๆนะในปี 1992 93 ซึ่ง Ibanez ตอนนั้นน่ะ RG Series เนี่ยเริ่มติดตลาดแล้วเริ่มคนยอมรับแล้วเริ่มมีผู้ใช้ทั่วโลกมากขึ้นแล้วแต่ Ibanez เองก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องเขามองจุดที่ว่า ถึง Ibanez เนี่ยส่ง RG Series เนี่ยประสบความสำเร็จแต่เราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้เราก็ต้องแตกลายการผลิตเพื่อตอบสนองการเล่นแนวทางหรือว่าสไตล์อื่นๆที่มากขึ้น ตอนนั้นน่ะจาก RG เริ่มแตกเป็น RT Series EX Series แต่ความคล้ายคลึงของ RT กับ EX เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากก็เลยรวมกันเป็น RX Series ในตอนท้ายผมจำได้ว่าผมเคยเห็นไอ้ Andy Timmons น่ะถือ RX Series อยู่หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น RX ไอ้ RT Series RT 650 แล้วก็มาเป็น RX เบอร์สูงๆ 650 750 แล้วพวกเนี้ยก็ค่อนข้าง มีเขาเรียกว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิด signature ของตัว Andy Timmons จนสุดท้ายแล้วก็พัฒนาก็อยู่หลายปีนะ ผมสังเกตว่าตัว Andy Timmons เนี่ยจะต่างจากศิลปินของ Ibanez คนอื่นๆที่เรียกว่าเข้ามาไว เอา prototype ทรงอื่นเข้ามาทดลองเล่น ปรับเปลี่ยนปรับแต่ง แล้วก็กลายเป็น signature ในเวลารวดเร็ว แต่ Andy Timmons เนี่ยใช้เวลาถึง 4-5 ปี กว่าจะตกผลึก กว่าจะเลือกสิ่งที่เขาใช่ สิ่งที่เขาชอบ มันก็เลยสะท้อนเลยว่าตัวกีตาร์ signature ของ Andy Timmons เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ใส่ใจรายละเอียดอย่างมากๆ ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างที่จะต้องเป็นตัว Andy Timmons เอง จริงๆ ถึงจะออกเป็น signature ของเขาได้ จนมาในปี 1999 ก็โลกได้เห็นเผยโฉม Andy Timmons Signature รุ่นแรกก็คือ AT 100 ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ ไม่ใช่ทุกคนจะได้เป็นเจ้าของ เพราะว่าแม้จะตกลงออก signature เสร็จแล้วทำในญี่ปุ่น แล้วก็มีการจำหน่ายนะ แต่จำนวนการผลิตเนี่ยกลับน้อยมากๆ มีเพียง 175 ตัวทั่วโลก เท่ากับว่าบนโลกใบนี้มีคนแค่ 175 คนที่จะได้ครอบครอง Andy Timmons ตัว AT 100 นั่นเลยกลายเป็นประเด็นทำให้ เอ๊ะทำไม signature ของ Andy Timmons ผลิตออกมาน้อยจังเลย เป็นคำถามที่เรียกว่าเขาเรียกว่าคนสงสัย แต่ยังไม่ได้หาคำตอบ คนทั่วโลกก็กลายเป็นว่าใครมี Andy Timmons เบอร์100เนี่ย ไม่ธรรมดาแล้ว กลายเป็น rare item ที่ราคาพุ่งกระฉูด จนต่อมาก็เรียกว่า ไม่ได้ออกด้วย กลับแปลกนะ คือตอนพอจริงๆแล้วพอกีตาร์เนี่ยเป็นที่สนใจ เป็นที่นิยมควรจะผลิตอย่างต่อเนื่องออกมา แต่กลับไม่ Ibanez Signature ของ Andy Timmons รุ่นถัดมากลับกลายเป็นเบอร์ 200 และ 300 ที่หน้าตาเนี่ยพลิกโฉมไปเลย ไม่ใช่หน้าตาที่เหมือนกับ Andy Timmons AT 100 เลย Andy Timmons AT 200 กับ 300 เนี่ยใช้สเปคก็คนละอย่าง แต่ว่ากลับเป็นที่นิยมอีกก็คือ Andy Timmons AT 200 เนี่ยใช้มะฮอกกานี เบอร์ 3 แล้วก็ใช้มะฮอกกานี แต่ว่าเบอร์ 300 เนี่ยจะพิเศษตรงที่มี inlay พิเศษแล้วก็ตัวปิกอัพตัวอะไรเนี่ยใหม่หมดเลย ไม่ได้อิงกับเบอร์ 100 สักเท่าไหร่เลย แต่ว่าเสียงดีกับประทับใจแล้วก็แฟนๆเนี่ยติดตามแล้วก็หามาเป็นเจ้าของครอบครอง เรียกว่าขายดีมากๆทำได้ตอนนั้นนะกระแส Andy Timmons AT 300 เนี่ยสูงมากๆเซอร์ไพรส์อีกเหมือนกัน ทันทีที่ติดตลาด ทันทีที่คนนิยมกับหยุดการผลิต แปลกไหมทำให้ทั่วโลกแฟนเพลงแฟนแฟน Andy Timmons เนี่ยช็อกอีกเหมือนกัน เมื่อเอ๊ะทำไมผลิตออกมาแล้วขายดีแต่หยุดผลิต นั่นเป็นเพราะก็มีกลุ่มแฟนคลับที่ชอบ AT 100แล้วก็เรียกร้อง ก็เรียกว่าเพราะว่าจริงๆ AT 100ไอ้200กับ300เนี่ยแฟนๆน่ะหาซื้อจับจองได้แล้ว เป็นเจ้าของก็เรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็อยากจะได้ AT 100อ่ะเลยเกิดกระแสนิยมกระแสคำถาม request ว่าทำหน่อยเถอะอยากจะได้คนอยากได้เยอะมากๆ แล้วเก็บไม่ทันจริงๆ เพราะว่า you ทำออกมาแค่100กว่าตัว มันก็เลยกลายเป็นว่า เสียงเรียกร้องตรงนั้นประสบความสำเร็จในปี 2009 ก็คือ 10 ปีหลังจากที่ออก AT 100 บริษัทตัดสินใจทำ AT 100C ตัวนี้นะครับตัวกลาง AT 100C ขึ้นมา เพื่อตอบสนองแฟนเพลง แฟนคลับ Andy Timmons ที่อยากจะได้ตัวนี้ไว้ครอบครองอีก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคนเก็บ100ก็จะเก็บ200กับ300อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างละตัว หรือคนเก็บ200กับ300เสร็จแล้ว ก็จะพยายามจะดิ้นรนจะหา AT 100ให้ได้ เพราะว่า AT 100เนี่ยคนที่เคยสัมผัสจะรู้ว่า เป็นกีตาร์ที่ดีมากๆ เป็นกีตาร์ที่เรียกว่าให้ที่เสียงที่พิเศษที่เรียกว่าไม่ค่อยจะเหมือนกับกีตาร์ signature Ibanez ในรุ่นทรง RG หรือทรงอื่น สักเท่าไหร่ ตัว AT 100 ก็ถูกนำกลับมาผลิตใหม่ในปี 2000 2009 2009 ใช้รหัสเป็น AT 100 CL Body เป็น Alder แล้วก็ตัวลูกบิดเนี่ยเป็น Gotoh Pickup ก็จะเป็นพิเศษก็คือปิกอัพเว็บปิกอัพจะเป็นชุดเดิมนะ จากรุ่น original เขาก็จะเป็นตัว DiMarzio Cruiser 2 ตัวกับตัว bridge เป็น Signature AT1 นี่ก็เป็นคร่าวๆตัว AT 100จน มันจะเป็นไทม์ไลน์ที่ซ้อนกันกับ Ibanez กำลังพัฒนา AC Series แล้วก็ ตัว Andy Timmons อ่ะได้ทดลองใช้ก็ Ibanez ก็ส่ง AC ไปให้ตัว Andy Timmons ทดลองใช้เหมือนกัน ก็เกิดว่ามันมีความคล้ายคลึงและมีความสอดคล้องกันอยู่ แล้วตัว Andy Timmons เองก็สนใจเหมือนกัน สนใจในทิศทางของ AC เหมือนกัน ก็เลยมีการร่วมมือกันออกแบบ ครั้งถัดมาก็คือ เป็น ATZ 100 ซึ่งจะบอกว่าพัฒนาจาก AT 100 ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ แต่ถามว่าเหมือนกับเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเพื่อให้ เขาเรียกว่าให้ทันกระแสให้เข้ากับลักษณะจริงๆ ตัว Andy Timmons เองก็เคยบอกว่าเขาประทับใจทั้ง AT 100ที่เป็นคอขาว เมเปิลปกติ แล้วก็ ATZ 100 ที่เป็นAC Series ก็ถือว่าเป็น AC Series Signature ตัว main เลยนะ ที่เรียกว่า ออกมาแต่จริงๆ เพราะว่าตัว main กีตาร์คนอื่นๆเนี่ยยังไม่ว่าจะเป็น Steve Vai Joe หรือ Paul Gilbert คนอื่นเนี่ยเขาก็ยังใช้ signature model ของเขา แต่ตัว ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ คนแรกที่เรียกเป็นทางการจริงๆก็คงจะเป็น Andy Timmons แหละที่ออก signature เป็น AC สำหรับตัว ความต่างกัน ผมพูดถึงความต่างก่อน ระหว่าง AT 100 CL กับ ATZ 100 ที่เราเห็นหลักๆก็คือจะเป็นตัวคอจาก Maple จะเป็น Roasted Maple แล้วก็ Pick Up จาก AT 100เนี่ยที่เป็น Cruiser 2ตัว AT 1ก็พอมาเป็น ATZ ก็กลายเป็น Cruiser 3ตัวไปเลย แล้วก็ตัวให้ดูด้านหลัง คืองานเนี่ย เจาะจงไม่มีเจาะรู pickguard ไอตัวปิดสปริงข้างหลังมาเลยนะ แล้วก็สปริง5ตัว งานเนี้ยบ งานสวย ผมว่า ถ้าใครได้เห็นตัวจริงได้ลองสัมผัสตัวจริงนะจะสัมผัสได้แม้แต่ยังไม่ได้เสียบตัวแอมเลยว่างานตัวงานเนี่ยค่อนข้างจะสวยเดียวจริงๆ เลยไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนเพลงของ Andy Timmons ทั่วโลกต่างให้ความสนใจใน signature ของ Andy Timmons ที่ถึงแม้จะออกมาเพียง 5 รุ่น ก็คือ 100 200 300 100 CL แล้วก็ ATZ เพียง5รุ่น แต่ทุกรุ่นกลับได้รับความนิยมอย่างสูงทุกๆรุ่น แล้วก็ เป็น ถ้าจริงๆก็คงเป็นความพิเศษของตัวกีตาร์เองแหละ ที่เป็นคำตอบว่าทำไมคนถึงอยากได้ คนถึงอยากเป็นเจ้าของตัว AT ทีนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่เรียกว่างบน้อยลงมานิดนึง แล้วก็เพื่อจะได้จับจ้องจับนะสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็คงจะไปโฟกัสอยู่ที่ AT10 ปกติเวลาเราพูดถึง signature แล้วเป็นรุ่นรองลงมาเนี่ย มันจะลดสเปคหลาย ๆ ส่วน จะเพื่อประหยัดอะเพื่อให้ประหยัดก็จะลดปิกอัพใช้ปิกอัพรุ่นรองลงมาจากรุ่น main แต่ตัว Andy Timmons กลับไม่อย่างนั้นเลย ตัว AT10 ก็คือตัวขวาสุดนะครับ จะเป็นรุ่นประหยัด แต่ประหยัดแค่ราคา ตัวสเปคนี่ไม่ได้ประหยัดเลย ผมแปลกใจก็คือ AT10 กับ AT100 เนี่ยใช้ปิกอัพชุดเดียวกันเลย คืออัดเต็มมาเลย ใช้ Cruiser แล้วก็ AT1 เหมือนกับตัว AT100 เปี๊ยบเลย จะต่างกันแค่ ลูกบิดครับ ลูกบิดก็คือจากลูกบิด Gotoh ที่ AT100 ตัว AT10 ใช้เป็นลูกบิดIbanez แค่นั้นเอง แต่ถามว่าสเปคไม้เหมือนกันออเดอร์คอเมเปิลเหมือนกันปิกอัพชุดเดียวกัน ทำให้ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไม AT10 ถึงขายดีตาม AT100 ก็เพราะว่าเขาตั้งใจอ่ะตั้งใจใส่สเปคใส่อะไรนะไม่ได้ด้อยไปกว่า ตัวกีตาร์ของเขาเลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเบอร์ไหนของ Andy Timmons นะ เป็นกีตาร์ที่คุณภาพค่อนข้างจะแน่นจริงๆ แล้วก็ตั้งใจจะให้คนที่ครอบครองเนี่ยสัมผัสถึงความพิเศษ แล้วก็character เสียงของ Andy Timmons นั่นแหละ ก็เรียกว่าน่าจะ ชัดเจนนะว่าทำไมคนถึงนิยม Andy Timmons ก็ เป็นไงครับคร่าวๆ นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่มีแล้วสำหรับตัว Andy Timmons เองก็สไตล์เพลงสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังเพลงเขาไม่เคยฟังผลงานเขาตัว Andy Timmons โดดเด่น แล้วก็เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่จดจำก็เพราะว่าผลงานของเขาอ่ะที่เขาเล่นดนตรีนะ มีcharacter มีสไตล์ เมโลดี้ที่ไพเราะ ตัวโน้ตที่สะอาด การจัดเรียงตัวโน้ตเนี่ยไม่ได้ใช้ความซับซ้อนนะ ไม่ได้ใช้ลูกโซโล่อะไรที่ยากๆ ใช้การดันสาย การสไลด์ การเล่น pentatonic พื้นฐาน แต่เขาเรียบเรียงความเรียบง่ายออกมา เป็นวลีที่น่าสนใจ เป็นวลีที่น่าฟัง ทำให้ตัว Andy Timmons เนี่ยขึ้นชื่อเป็นคนหนึ่งที่สร้างวลี ของกีตาร์เนี่ยได้อย่างน่าฟัง น่าติดตาม น่าสนใจ เรียกว่าถ้าเพื่อนๆเคยไปฟังบทสัมภาษณ์ของเขาตามสื่อต่างๆ เอาง่ายๆ ที่ผมเคยเห็นก็คือใน Overdrive ที่สัมภาษณ์อาจารย์ปายสัมภาษณ์เนี่ย Andy Timmons เองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องปรัชญาเรื่องความสมดุลในชีวิตการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย การเล่นกีตาร์เขาก็เหมือนกันเขาพูดกับรายการโอดาว่า เราจะต้องให้เกียรติ ผู้เล่นให้เกียรติทิศทางดนตรีให้เกียรติตัวโน้ตให้เกียรติแนวความคิดของคนอื่นเราจะไม่ไปขวางคองเขาเราจะไม่ไปขัดแย้งเขาทางนั้นการเล่นกีตาร์ของเขาก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดความสมดุลให้เกิดความสอดคล้อง กับผู้เล่นในวงเพื่อให้ออกมาไปในทิศทางเดียวกันนั่นอาจจะเป็นเคล็ดลับของ Andy Timmons ตัวกีตาร์ของเขาเอง เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะเอ้ยทำไมทรงเชยจังทำไมบางคนนะสำหรับบางคนนะทำไมทรงดูแบบเอ้ย ศิลปินเบอร์ใหญ่ทำไมกีตาร์ดูเรียบๆดูไม่ค่อยมีอะไรแต่ในความเป็นจริงสำหรับคนที่ได้เห็นตัวจริงแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าฟังเรื่องราวที่ผมพูดไปแล้วไม่มีอะไรธรรมดาสำหรับ Andy Timmons แน่นอนตัวกีตาร์เอาเองก็ไม่ธรรมดาแน่นอนภายใต้ความเรียบง่าย อาจจะว่าตัวกีตาร์ตัวบุคคลใช้ความเรียบง่ายแต่ซ่อนความพิเศษไว้แบบเต็มๆเลยสำหรับวันนี้ น่าจะ เต็มอิ่มนะครับกับเรื่องราวของ Andy Timmons ที่ผมนำมาฝาก ก็ ยังมีอีกผมคิดว่ายังทางเดิน Andy Timmons ก็คงจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เหมือนกัน มีอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรวบรวม นำมาทำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรา สวัสดีครับวันนี้